สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube ที่ดินโคราชโฉนดครับ เนื้อที่ 200 ตารางวา 380,000 บาทยกแปลงเลยครับ เดี๋ยวแมนจะพาไปรับชมขอบเขตที่ดินเลยนะครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube ที่ดินโคราชเช่นเคยครับผมสำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับ เป็นที่ดินโคราช number 200 นะครับ วันนี้แมนได้เปลี่ยนการทำคลิปวิดีโอใหม่นะครับผม เปลี่ยนเพื่อให้ท่านผู้ชมนะครับได้รับชมคลิปวิดีโอแมนอย่างเพลิดเพลินแล้วก็มีความสุขนะครับ แมนได้ลงถ่ายทำเลยนะครับ ถ่ายทำณที่ดินจริงครับผม ให้ท่านผู้ชมนะครับได้รับทราบรับรู้นะครับว่าแมนได้เดินทางไปที่ดินจริงด้วยตัวเองครับผม และที่ดินแปลงนี้เหมาะสำหรับสร้างบ้านนะครับ เดี๋ยวไปรับชมที่ดินแปลงนี้กันเลยนะครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube ที่ดินโคราชครับผม ช่องนี้เป็นช่อง YouTube ของแมนเลยนะครับ แมนมาเปลี่ยนครับผมเปลี่ยนวิดีโอแบบใหม่เลย ตอนนี้กำลังมาแรงเลยครับสำหรับวิดีโอนะครับที่ดินของเรา ตอนนี้นะครับแมนได้พามาพบกับที่ดินอำเภอโนนไทยครับผม
ไม่ต้องพูดดังอะไรมันเข้ามา
ที่ดินแปลงนี้เป็นโฉนดครับ เนื้อที่ 200 ตารางวา เจ้าของที่ได้ร้องขายในราคา 380,000 บาทยกแปลงเลยครับ เดี๋ยวแมนจะพาไปรับชมขอบเขตที่ดินเลยนะครับ ที่ดินของเราครับผมจะเริ่มต้นตั้งแต่จุดนี้ครับ ที่ดินของเราจะมีหลักเขตแล้วก็มีเสาปักคู่กับหลักหมุดชัดเจนเลยครับผม ที่ดินของเราจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าแนวยาวนะครับ เดี๋ยวแมนจะพาไปชมด้านหน้าของที่ดินก่อนครับ ผมจะเป็นถนน ที่ดินของเรามีน้ำมีไฟพร้อม เสาไฟฟ้าอยู่ด้านหน้าที่ดินหรือว่าอยู่ด้านที่ดินของเราเลย ที่ดินของเราเสาไฟฟ้าจะเป็นเสาไฟฟ้า ไฟ3เฟสนะครับผมแล้วก็มีประปาอยู่ด้านหน้าที่ดินของเราด้วย เดี๋ยวเราไปดูหลักเขตตรงเสาไฟฟ้าด้านนี้อีกทีครับผมด้านหน้าของเราจะกว้างอยู่ที่ 14 เมตร หันหน้าไปทางทิศเหนือนะครับ แล้วก็ทิศใต้จะกว้าง 14 เมตรครับ ด้านทาง ทิศตะวันออกและทางทิศตะวันตกนะครับ จะกว้าง 56 เมตรครับ ทางทิศตะวันออกจะติดกับบ้านหลังสีชมพูนะครับ ส่วนทางทิศตะวันตกก็ จะติดเพื่อนบ้านเช่นกันครับ เดี๋ยวแมนจะพาไปชมที่ดินด้านในนะครับ ต้องขอโทษด้วยนะครับที่พูดติดติดขัดขัดครับผมเพราะว่าเป็นการเริ่มวิดีโอไลฟ์นะครับวิดีโอแรกของแมนเลยครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับ ผมดินก็จะเสมอกับข้างเคียงเรียบร้อยแล้ว ถ้าท่านนะครับที่มาซื้อที่ดินแปลงนี้เพื่อที่จะมาสร้างบ้านอยู่อาศัยนะครับ สามารถถมดินเพิ่มเติมได้ประมาณ 20 เซนนะครับ สร้างบ้านก็จะดูสวยนะครับ ผมหรือว่าจะไม่ต้องถมดินเพิ่มก็ได้ ก็จะเท่ากับ ข้างเคียงหรือว่าเท่ากับเพื่อนบ้านเลยนะครับ แต่แนะนำนะครับ ถ้าสร้างบ้านหลังนะครับ ผมสามารถถมไว้ก่อนก็ดีนะครับ ที่ดินของเราจะเป็นป่าไม้อยู่นะครับ ส่วนมากก็จะเป็นป่า เล็กๆครับ ผมจะมีป่าไม้ใหญ่บางต้นนะครับ เราสามารถมาให้แมคโครนะครับ มาตีป่าหรือว่ามาทำความสะอาดได้ ราคาของแมคโครจะอยู่ที่ประมาณ 12,000 บาทนะครับ ต่อวันครับ หรือว่าถ้าไม่ถึงวันจะเป็นชั่วโมงเลยครับผม สำหรับท่านใดนะครับที่สนใจที่ดินแปลงนี้ครับ ก็สามารถติดต่อสอบถามแมนมาได้โดยตรงนะครับ ทางเบอร์โทรศัพท์หมายเลข 0989518352 ครับ เบอร์นี้เป็นเบอร์ไลน์ครับ add ID แมนมาได้เลยครับ และที่ดินแปลงนี้นะครับ จะอยู่ใกล้ครับ ผมมีเพื่อนบ้านอยู่อาศัยแล้วก็มีรถสัญจรไปมานะครับ ด้านขวาของเราจะไปอบต.ส่วนด้านซ้ายของเราจะไปรีสอร์ทเชอมาดาครับผม ห่างจากรีสอร์ทเชอมาดาประมาณเพียงแค่ไม่ถึง 100 เมตรนะครับ ที่ดินของเรานะครับจะห่างจากถนนหมายเลข 2150 ครับ ถนนหมายเลข 2150 จะเชื่อมต่อระหว่างอำเภอโนนไทยและอำเภอขามสแกแสงครับ ถนนเส้นนี้เราจะห่างเพียงแค่ไม่ถึง 1 กิโลครับ ห่างเพียงแค่ 600 เมตรเท่านั้นครับผม และที่ดินแปลงนี้นะครับ จะห่างถนนลาดยางครับ เป็นถนน4เลนหมายเลข 205 เพียงแค่ 4 กิโลเมตรเท่านั้นครับ ถนน4เลนหมายเลข 205 นะครับ เป็นถนนเชื่อมต่อครับ ระหว่างจังหวัดนครราชสีมาและจังหวัดชัยภูมิ ที่ดินแปลงนี้จะห่างอำเภอเมืองเพียงแค่ 30 กิโลเมตรครับ และห่างกรุงเทพมหานครนะครับ เพียงแค่ 200 กว่ากิโลเมตรเท่านั้นครับผม บรรยากาศด้านหน้าที่ดินที่กว้างประมาณ 14 เมตรนะครับ ถนนด้านหน้ากว้าง 6 เมตรครับ 2 เลนรถสวนวิ่งกันได้สะดวกสบายนะครับ เสาไฟจะอยู่ด้านหน้าเลยครับผม เราจะสังเกตนะครับว่ามีไฟ 3 เฟสครับผม เพราะว่าเสาไฟ 3 เฟสมี 4 เส้นนะครับ เส้นด้านบนจะเป็นเส้นนิวตันนะครับ ส่วน 3 เส้นด้านล่างจะเป็นไฟ 3 เฟสนะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็ น่าจะเป็นไฟโรงงานเขานะครับ อีกฝั่งหนึ่งแมนก็ไม่แน่ใจครับ ที่ดินแปลงนี้เหมาะสำหรับสร้างบ้านอยู่อาศัยนะครับ ผมอยู่ ในยามเกษียณนะครับ เพื่อที่จะมาสร้างบ้านอยู่นะครับ แล้วก็ทำการเกษตรทำสวนทำไร่หรือว่ามีพื้นที่ใช้สอยอีกมากมายนะครับ ถ้าเรามาสร้างบ้านอยู่ตรงกลางนะครับ หรือว่าอยู่ด้านหน้าที่ดิน ด้านหลังที่ดินของเราก็จะมีพื้นที่นะครับ ที่จะทำสวนทำไร่เลี้ยงไก่นะครับ หรือว่าปลูกผักอะไรต่างๆนะครับ ผม เพราะว่าพื้นที่นะครับ ถ้าตีป่าออกก็จะมีความกว้างครับ แล้วก็บรรยากาศน่าดูมาก แล้วก็น่าอยู่อาศัยเพื่อนบ้านใจดีครับ และสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมแมนขอจบการรายงานเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชม ขอบคุณสำหรับการรับฟังครับ ขอบคุณมากๆครับ ฝากที่ดินโคราชด้วยนะครับ สวัสดีครับ